สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะ ในทางช่อง YouTube มาดามสิมาวางแนวทางของ ลาวสตาร์เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีผู้ใดใดผู้ใดตามกับดารามาดามบ่แล้วก็ล็อกกิกผ้ารวยเนาะ เข้าไปเต็มๆเด้อค่ะลาวสตาร์ออก บนออก174นะคะล่างออก13ของดารามาดามเข้าไป7447แต่ พ่อแม่พี่น้องแต่เข้าไป2งวดติด2งวดติดเมื่อวานก็เข้าไปเนาะเมื่อวานก็เข้าไป เมื่อวานเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ69ตรงๆเด้อค่ะเด้อ69ตรงๆแล้วก็ตัววิ่งตัวรูดจับตามองเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดเดินได้ดีเด้พูดนะเดินต่อเนื่อง เดินต่อเนื่องคือหยังนี่สายวิ่งสายรูดห้ามพลาด ห้ามพลาดเด้อค่ะเด้อสายวิ่งสายรูด จับคู่กะ มีเข่ามีหลุดเนาะแต่ว่าสายวิ่งสายรูดเข้าตลอดเข้าจริงเข้าจัง มีทุกคนเป็นทุกคนไหมเกือบจะทุกคนอันลาวสตาร์ ตัววิ่งตัวรูดเดินดีแล้วก็ของจ๊อกล็อกกิ๊กพารวยเนาะ ของล็อกกิ๊กพารวยเข้าไปล่างตรงๆแบบบ่ต้องกลับ13ตรงๆแบบไม่ต้องกลับผู้ใดเป็นแฟนคลับดีใจด้วยเนาะ แล้วก็วันที่24ก็ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเด้อ9มาบนล่างด้วย8ก็มาเนาะตัววิ่งตัวรูดบ่พลาดแล้ว23จับคู่เข้าไป15นะล็อกกิกนะ เนาะ เดินดี21 23 21รูดไป1งวดแล้วก็เข้าไป33จับคู่เข้าไล่ก็ของมาดามตัวนี้แล้วก็19เนาะค่ะ19ก็เข้าไป7 71 71แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้องถือว่าเดินดี ผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผรอติดตามชมคันผู้ใดยังบ่ทันเคยไปจับตามอง เอาไว้พิจารณาคันชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปก่อนเนาะ แล้วค่อยพิจารณาทีหลังอ่ะบาทนี้มา ไผสิตามของไผในเจ็ดเซียนดังคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดเดินดีสุดๆจับคู่เขามีของดารามาดามกับล็อกกิกพารวยเนาะของมาดาม2งวดติดๆค่ะ2งวดติดๆผู้ใดสิตามมือนี้อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอ มาดามให้วันนี้รูดลาวสตาร์ บ่าย 3:45 นาที บ่าย 3:45 นาทีกันสิ7กับ8นะคะตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง 70 72 80 82 เบิ้ลก็จะเป็น 77 88 3 ตัว 3 หาง 780 782 778 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นที่ 8 รูดที่ 8 เน้นไป 80 82 3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว 780ด้วยค่ะ เอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของ ล็อกกิ๊กพารวยเนาะที่เราให้ฟังเมื่อกี้แล้วพ่อแม่พี่น้องคะล็อกกิ๊กพารวยผู้ใดเป็นแฟนครับล็อกกิ๊กพารวยห้ามกระพริบสายตาตามต่อตามติดเนาะค่ะเนาะ ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาวสตาร์ลงให้ต่องวดเลยนะคะเด้อลงให้ต่องวดเลยนะคะ งวดต่องวดพ่อแม่พี่น้องมีทุกวันสายขยันไปลาวสตาร์ ล็อกกิ๊กให้มา3กับ4ตัววิ่งตัวรูด2ตัว4หาง38 39 48 49เบิ้ลก็จะเป็น33 44 3ตัว3หาง348 349 334 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่48 49 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว348แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของ เหล็กลับนางฟ้าเนาะ ของเหล็กลับนางฟ้าอย่าลืมว่าของเพิ่นเคยเข้ามา4งวดติดๆยังไม่หลุดนะตัววิ่งตัวรูดยังไม่เห็นได้พ่อแม่พี่น้อง23ก็ยังมาให้เห็นนะคะ22ยังมาให้เห็นค่ะ แล้วก็21จับคู่เข้าไปเนาะ1งวด เข้า4งวดติดพ่อแม่พี่น้องของเพิ่น คันสายรูดสายขยันใดคือเก่า20ก็เข้าไป20ตรงๆ19เข้าไป33อีกเนาะ33เข้าแล้วเข้าโอมาแล้วมาอีกเนาะ เพิ่นเข้าตัวเบิ้ลได้ดีตัวคันตัวเบิ้ลบ่พลาดได้ของเพิ่น เบิ้ล22เข้าไปงวดแรกงวดที่2มาวันที่19เบิ้ล33เข้าไปเต็มๆงวดที่4วันที่20 20ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ รี่ให้เบิ่งอีกก่อนพ่อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นสิได้มั่นใจเนาะ เอามือจังไดมาคือบ่ทำงานนะคุณมาดามแล้วก็ มาเข้าเบิ้ลอีก33พ่อแม่พี่น้องคันมาเบิ้ลนี่ หลุดยากนะเด็กรับนางฟ้าเนาะเข้าไปเป็น4งวดติดแล้วยังไม่หลุด22ยังมาให้เห็น23ตัววิ่งตัวรูดมาบนล่าง24ยังมาให้เห็นถือว่าเดินดีถือว่าเดินดี ยังบ่หลุดค่ะยังไม่หลุด วันนี้วันใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่เลขลับนางฟ้าให้มารูดลาวสตาร์ 5 กับ 5 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 57 58 67 68 เบิ้ลก็จะเป็น 55 66 3 ตัว 3 หาง 567 568 558 2 ตัวเน้นไป เอาคือเป็น558เพิ่นโอ้ผมบ่แม่นเพิ่นเน้นจังซี่ว่าเพิ่นเลยเอามาจังซี่เนาะอ่ะ558 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่58 67เด้อค่ะเด้อ3 ตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว567แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาตัววิ่งตัวรูดกันยังบ่หลุดเนาะค่ะเนาะ ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นจับคู่ของเพิ่นเข้าไปมือวันที่เท่าไหร่ให้จับคู่24ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นนะคะ จับคู่เข้าไป23เนาะ93ตรงๆพ่อแม่พี่น้องอ่ะถือว่ายังบ่หลุดค่ะตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นอยู่มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ เลขมีที่มาให้มารูด ลาวสตาร์บ่าย 3:45 2 กับ 3 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 25 26 35 36 เบิ้ลก็จะเป็น 22 33 3 ตัว 3 หาง 235 236 223 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 3 รูดที่ 3 เน้นไปที่ 35 36 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 235 236 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร หนาตึบได้ละพ่อแม่ของน้องของเพิ่นเดินดีได้ละสายวิ่งสายรูดห้ามพลาดเนาะ สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดของเซียนหนุ่มกะถือว่ายังบ่หลุดเนาะค่ะเนาะถือว่ายังไม่หลุดตัววิ่งตัวรูดมา7เนาะค่ะ7มาบนเพราะว่าออก74เป็นจังไดของเซียนหนุ่ม24กับตัววิ่งตัวรูดมา22ตัววิ่งตัวรูดรูดไป23เนาะ เอา18จับคู่เข้าไปมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่อ่ะเซียนหนุ่มให้มา รูดลาวสตาร์9 กับ 0 2 ตัว 4 หาง 92 93 02 03 เบิ้ลก็จะเป็น 99 00 3 ตัว 3 หาง 902 903 90 เอ้า เพิ่นสิเขียน990ได้นี่โอ้ยมาดามคือเฮ็ดให้เพิ่นจังสั่นมัน900พ่อแม่พี่น้อง 900 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่02 03 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว902แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของ ซอเจดชัยเข้าสองงวดติดละเปียงคือหลุดเนาะซอเจดชัยแม่สองงวดติดได้พ่อแม่พี่น้องนะได้เขียนไว้อยู่เนาะ สองงวดติดๆค่ะ เขียนไว้อยู่พ่อแม่พี่น้องค่ะ เข้าไป93ตรงๆแล้วก็มาเข้า69ตรงๆงวดนี้จังใดว่าเพิ่นสิตามหลุดอุดสุดมาเป็นจังซั่นละหนุ่มน้อยหน้ามน มื้อนี้ไปใหม่เด้อมื้อนี้เด้อ ไปใหม่นะคะวันนี้วันใหม่เที่ยวใหม่ไปใหม่ชอเชษชัยให้มารูดลาวสตาร์1กับ2 2ตัว4หาง12 14 23 24เบิ้ลก็จะเป็น11 22 3ตัว3หาง123 124 112 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่23 24 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว124แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของโชเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของซองสุวรรณอ้าวซองสุวรรณกับโบเดินคือกันตอนนี้เป็นจังไดน้อจับมือกัน หยุดบ่เหือ จับมือกัน บ่ยางเลยบ่เหือ เป็นจังไดของซองสุวรรณเบิ่งประวัติจักหน่อยก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันที่24เข้าไปตัววิ่งตัวรูด23โอ้ย23กันเข้าเด้อ5115เนาะค่ะเนาะ22ถือว่ายังบ่หลุดเอ้าว่าบ่หลุดนี่เด้งวดนี่เด้25หลุดพ่อแม่พี่น้องอ้าวมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ซองสุวรรณให้มารูด ลาวสตาร์ 2 ทุ่มครึ่งโอ้ 2 ทุ่มครึ่งพะนะลาวสตาร์บ่าย 3:45 2กับ4 2ตัว4หาง28 20 48 40เบิ้ลจะเป็น22 44 3ตัว3หาง248 240 224 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่28 48โอ้2เน้นไปที่20ขอโทษขออภัยพี่น้องเน้นไปที่20แล้วก็48 3ตัวเน้นหาง เดียวเม็ดเดียว248แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและหลุดเนาะค่ะเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับดารามาดามเนี่ยให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะอ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ